안녕하세요 ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมลุงก็จะมารีวิวอีเวนท์ที่ได้ทำการอัปเดตครั้งยิ่งใหญ่นะครับผมก่อนอื่นก่อนเข้าเกมก็ต้องอัปเดตตัวเกมกันก่อนนะครับผมถึงจะเข้าเกมได้เนาะพอเข้าเกมมาปุ๊บนะครับผมก็จะไม่มีอะไรแปลกใหม่เลยนะครับผมทุกอย่างเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือ map ใหม่ที่ทำให้เราต้องอัปเดตตัวเกมนะครับผมเราไปดู map ใหม่กันหน่อยดีกว่านะครับผม map นี้นะครับผมมีชื่อว่า ด่านหัตถ์ปีศาจนะครับผมด่านหัตถ์ปีศาจก็ตรงตัวตามชื่อนะครับผมก็เหมือนกับหัตถ์เทพนั่นแหละสามารถต่อยพื้นนะครับผมทำให้บล็อกนั้นขึ้นมาได้ที่ใช้คำว่าต่อยนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดว่าศัตรูนะครับผมยืนอยู่บนบล็อกที่เราเลือกนะครับผมศัตรูก็จะย้ายไปยังเมืองที่แพงที่สุดของเรานะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเรายังไม่มีเมืองที่แพงที่สุดของเรานะครับผมก็จะย้ายไปยังหม้อต้มก็คือเกาะร้างนั่นเองเนาะมีแค่นี้นะครับผมแมปใหม่ <laughs> ไม่มีอะไรมากนี่แหละนะ ที่ทำให้เราต้องอัปเดตตัวเกมนะครับผม ไม่ต้องก็ได้เนาะแล้วก็การอัปเดตครั้งนี้นะครับผมมีตัวละครแจกใหม่อีก1ตัวซึ่งเป็นตัวละคร EVO ด้วยนะครับผมนั่นคือน้องยูจิน EVO เราไปดูความสามารถกันน้องกันในตำรามหาเวทกันหน่อยดีกว่านะครับผม น้องยูจินแจกฟรีนะครับผมมีความสามารถของการเสกสภาพอากาศหิมะนะครับผมก็คือถ้าเกิดว่าเราทำการตกไปยังแลนด์มาร์คของเรานะครับผมก็จะเสกสภาพอากาศหิมะเนาะสภาพอากาศหิมะนี้นะครับผมก็ความสามารถในการบล็อกการโจมตีบล็อกการดึงบล็อกการดูดนะครับผมจะไม่แสดงผลเนาะแล้วความสามารถในการผนึก marble ผนึกการเคลื่อนย้ายก็จะไม่แสดงผลนะครับผมแล้วก็อย่างสุดท้ายความสามารถในการยกเว้นข้ามทางก็จะไม่แสดงผลนะครับผม แล้วก็ความสามารถต่อไปของน้องเนาะก็จะเป็นการนะครับผมเมื่อเราทำการก่อสร้างแลนด์มาร์คของเราหรือว่าตกแลนด์มาร์คของเรามีโอกาส 80% ที่จะจัดงานโอลิมปิกนะครับผมแล้วก็ดูด4ช่องหน้าหลังนะครับความสามารถที่2ของน้องนะครับผมเมื่อเริ่มต้น turn มีโอกาส 60% เนาะ warp ไปยังพื้นที่ใดก็ได้นะครับผมพร้อมกับก่อสร้างแลนด์มาร์คทันทีนะครับผมก็จะเอามา combo คอมจอยกับความสามารถแรกนั่นเองและก็อย่างต่อไปนะครับผมเมื่อศัตรูทำการก่อสร้างแลนด์มาร์คนะผมมีโอกาส 60% เนาะผุดแลนด์มาร์คตามศัตรูนะครับผมส่วนความสามารถของ จี้ EVO ก็จะเป็นความสามารถในการขโมยการ์ดดวงของศัตรูนะครับผมเมื่อศัตรูตกมายังตัวเราเนาะ 50% ก็ตัวละครแจกฟรีแล้วนะแล้วก็ส่วน costume ของน้องนะครับผม มีไหมมีแน่นอนอยู่แล้วนะครับผม costume ของน้องที่แพงที่สุดโหดที่สุดก็จะเป็นสีแดงนะครับผมที่เพิ่มมาเนาะก็จะเป็นนะครับผมความสามารถในการป้องกันนะครับผม debuff 60% กับป้องกัน การเคลื่อนย้ายแบบอัญเชิญนะครับผมอีก 60% ส่วนความสามารถในการขโมยการ์ดนะครับผมตอนศัตรูตกเมืองเราเนาะก็จะเพิ่มเป็น 70% เมื่อเป็นเลเวล max สุดนะครับผมอันนี้ก็เลเวลไม่ max เท่าไหร่เป็นสีชมพูแบบสวยๆนะครับผม 60 50 50 เนาะส่วน costume ที่ท่านเห็นทั้งหมดนี้นะครับผมก็จะเป็น costume ของตัวละครแต่ละตัวละครก็จะมี มาเมริสานะครับผม2 costume เป็น costume เวอร์ชัน Astro เนาะอยากได้ไหม ความสามารถเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับผม บอกแค่นี้อยากได้ไหม <laughs> แล้วก็จะเป็น costume ของน้องแบมบีน่านะครับผม costume ของมินิเอลนะครับผม costume ของโด ยอนและอันสุดท้ายเป็น costume ของฮอรัสนะครับ แต่ละตัวก็จะมี2เวอร์ชันเนาะและความสามารถ เหมือนกับ costume เดิมหมดเลยนะครับซึ่งหายาก มากเพราะว่าต้องเปิดจากแพ็คนี้นะครับผมแพ็ค 2,500 ถ้าเกิดว่าจี้เดียว 950 สะสมนะครับผมดวงจันทร์สีชมพูนะครับผมทั้งหมด 14 อันแล้วเอามาแลก เหมาะสำหรับคนที่ยังไม่มี costume ของแต่ละตัวละครเนาะถ้าเกิดว่าไม่มี costume ของแต่ละตัวละครหาได้เลยนะครับผมเพราะว่าอีเวนต์ costume ของแต่ละตัวละครมันก็ยังไม่มาอันนี้ก็จะเป็น costume ของน้องมาริเอลอยู่เอ๊ะ เมลิสานะครับผมผิด <laughs> นิดหน่อยแต่ถ้าเกิดไม่อยากหา costume ของแต่ละตัวละครที่อยู่ในนี้นะครับผมเราสามารถหาจี้อื่นๆได้ซึ่งลุงบอกได้เลยนะว่ามันโคตรเยอะเลยครับผมจี้ที่เขาให้หาและเป็นจี้ที่เก่าแล้วไม่ต้องหาก็ได้ที่เขาให้เราหาได้เพราะว่า ถ้าเกิดว่าเราเปิดแล้วหมด 100,000 เงี้ยแต่ยังไม่ครบ14 ชิ้นน่ะเราเอามาแลกจี้อะไรก็ได้ เนาะ <laughs> จี้อะไรก็ได้จริงๆนะครับผมแต่ ที่เน้นๆนะที่เน้นๆก็น่าจะเป็น ถ้าเกิดว่าใครจะไปสู้กับบอสก็จะเป็นจี้บ้านมั้งเพราะว่ามันเพิ่มเมืองแพงขึ้น 200% น่ะ ส่วนจี้อื่นๆเนาะ ไม่มี <laughs> ไม่มีจี้ไหนอยู่ยงคงกระพันเลยครับผมหมัดต่อยถ้าเกิดว่าใครเล่น น้องลมนะครับผมก็เอาหมัดต่อยไปก็ได้เนาะเพราะว่าหมัดต่อยก็เหมาะกับน้องอยู่ แต่อย่างอื่นไม่มีเลยครับผมไม่มีเลยแบบเลย เลยแบบเลยจริงๆเนาะ โอเคไม่มีอะไรแล้วนะครับผมสำหรับอีเวนต์ในวันนี้ข้ามได้ข้ามไปก่อนนะครับผม 2,500 มันแพงนะ แพงสุดๆเลยแหละ แต่อาจจะเปิดได้ จี้ ที่ถูกปลุก อื่นๆแน่ แน่แน่เราว่าโลภมากนะครับผม โลภมากลาภหายนะครับผมระวังด้วย ต่อไปนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นการเล่นเนาะถ้าเกิดว่าเล่นครบนะครับผมก็จะแจกพื้นหลังไปให้เลย นี่ก็อย่างที่เราพูดกันไปเมื่อกี้นะครับผมสำหรับตัวน้องตัวใหม่ยูจินเนาะ ส่วนต่อไปนะครับผมก็จะเป็น skin นะครับผมไม่ใช่ skin สิเป็นลูกบาศก์ลูกเต๋าที่มี skill นะครับผมก็คือ skill การทอยแม่นเพิ่มขึ้น 50% ลุงคิดว่าถ้าเกิดว่ามันมีความสามารถในการทอยแม่น 50% ในลูกเต๋าแล้วอะ เราก็ไม่ต้องใส่หมวกก็ได้ใช่ไหม เฮ้ย เป็นครั้งแรกที่รอมาเนิ่นนาน ถ้าเกิดว่าใครอยากลองนะครับผมก็ต้องเล่นให้ครบ 20 ครั้งนะครับผมก็จะได้ลูกเต๋านี้มานะครับผม ส่วนน้องคาปิบาร่าอันนี้นะครับผมเขาจะแจกเป็นวันๆไปนะครับผมวันที่ 4 ถึงวันที่ 6 ก็จะเป็นคาปิบาร่าตัวนี้ที่ข้างในจะหมุนได้จี้ที่ถูกปลุก เกือบทั้งหมดในเซิร์ฟนะครับผม ก็ลุ้นเปอร์เซ็นต์กันเอาเนาะถ้าเกิดว่าใครหวังจี้บนๆนะครับผมก็ ขอให้โชคดีกันแล้วกันเนาะวันที่ 2 ก็แจกอีก 1 ตัวนะครับผมวันที่ 3 ก็แจกอีก 1 ตัววันที่ 4 นะครับผมเป็นตัวใหม่แล้วนะครับผมวันที่ 7 ถึงวันที่ 9 นะครับผมเขาก็จะแจกเป็นคาปิบาร่าที่มี ขนมอยู่บนหัวนะครับผมทำไมรู้ไม่สังเกตใบไม้ล่ะคาปิบาร่าใบไม้ก็แล้วกันนะครับผมอีก 3 วันเนาะวันต่อไปนะครับผมวันที่ 10 ถึง 12 นะครับผมก็จะแจกเป็นตัวสีแดงนะครับผมที่มีหางใหญ่มากอ๋อหางใหญ่ทุกตัวนะครับผมก็แจกอีก 3 วันนะครับผมส่วนวันที่ อะไรนี้เอาลุงลืมดูนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นอัญมณีสี่เหลี่ยมนะครับผมส่วนวันที่13 ถึง 15 นะครับผมก็จะแจกเป็นอัญมณีห้าเหลี่ยมพิเศษนะครับผมส่วนวันที่ 16 ถึง 18 นะครับผมก็จะแจกเป็นแสงแห่งเกียรติยศเนาะก็อย่าลืมล็อกอินกันทุกวันด้วยนะครับ ต่อไปนะครับผมวันนี้ก็จะเป็นคนลง World Champion หรือ League World หรือ Boss ประจำสัปดาห์นะครับผมก็ลง3ครั้งก็จะได้นี่ไปแล้วครับผมสุ่มจี้พิเศษ แต่จะได้ไหม บวก6บวก6นะครับผม <laughs> สุดท้ายไม่มีอะไรแล้วนะครับผมจบเพียงเท่านี้สำหรับการอัปเดตอีเวนต์ครั้งยิ่งใหญ่ที่ไม่มีอะไรยิ่งใหญ่เลยนะครับผมทุกอย่างเฉยๆมาก map ก็เฉยๆนะครับผมทำไงดี ก็เล่นไปอย่างเฉยๆกันนะครับผมทุกคนสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงซะน้องเมริสาก็ยังเป็นตัวละคร OP อยู่ดีนะครับผมอย่าลืมหาน้องกันด้วยนะครับอ๋อหาน้องแล้วอย่าลืมหา costume ให้น้องด้วยนะครับ ชุบชู